ค่อยให้มีลูกปืนละลายกัน
สบายดีจ้าป่าลุงบสุขุสุคนเด้อจ้า
ไม่ใช่จับค่ะตัวใหญ่นี่จะยิงค่อยให้ให้ให้ลูกปืนมันมีละลาย
มื้อนี้กะสาวนางเพิ่นกะมาลิ้นนำพี่น้องเอ้ยกับน้องมิวน้องใหม่ เด็กๆ
สวัสดีจ้าลูกปลาดา
สบายดีจ้าป้าลุง
พากันลิ้นเกมพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
ป่า
อุ้ย
ทางสาวนางเพิ่นกะดังไผ
เห็นยิงป่า
<laughs> สาวนาง
สบายดีพี่น้องวันนี้มัน
ซึ่งควรอะไรล่ะ
มาหลินน้ำน้องนัดเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นมื้อนี้
น้องนัดเพิ่นอยู่กับน้องทอง
แม่น
แล้วก็ให้บ่อู้เพิ่นออกไปซื้อสินดาดมาสู่เด็กๆกินเด้อพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวไป
วันนี้สาวนางซื้อจินดาดมาสู่กินเด้อจ้า เฮากะข้างหม้อถ่ายเรียบร้อยเพราะว่าให้หม้อมันร้อนค่ะ
น้องมิวเอาออกไปคอยแน่ เออคนชนะ
นางน้อย
สวัสดีจ้า
มาเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง หม้อเฮาก็ร้อนถ่าเลย
สบายดีจ้าปลาลุงสบายดีจ้าปลาลุงสบายดีจ้าลุงปานาสบายดีจ้าพี่น้องเป็นคนละคนนะจ้าไม่มันก็แข็งไปเนี่ยกินเอาไปเนี่ยเอาไม่นุ่มเล่ย
<laughs> นี หมูกระทะจ้ามื้อนี้สาวนางกับป้าอุ้มมาเลี้ยงเด้อพี่น้อง
มันน่ะเบิดคนแล้ว น้องมิ้ว
จัดหมูกระทะให้เด็กๆเด้อพี่น้อง
มิ้ว
แม่น
นี่เบิ้งแม่เอาน่ะลงให้น้องนิ้วแก้ๆแล้วเอาลง
โอ้ยไฟสดได้น้องใหม่
อืมจะเอาบ่วงนะลูกเอาบ่วงอันใหญ่ไหมลูกเอาบ่วงอันใหญ่ค่ะ
เอาบ่วงซื่อๆเอาบ่วง อันใหญ่ค่ะ
เอาบ่วงอันใหญ่บ่เป็นหยังเออบ่วงอันนี้บ่เป็นหยัง
เอาบ่วงอันจองค่ะนะย่านอันนั้น
ของเฮา
นี่ทาง
นี่ไง
เด้อ
ว่าอุ้มกะ
กินเลย
ว่าอุ้ม
ของเฮาเด้อหมดนี่
ไปเอ้ยสบายดี
กูอัด
ไปดี แต่ว่าไม่ถูลูก
เขาก็พ่อเขาจะไม่ ไม่ชอบ
ได้เรียบร้อยพี่น้องเลย
โอ้
ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยมานี่ฮะ
แม่นฮ้อนแห้ง
ไปจัดแจงให้กินลูก
น้องมิวกะแกะ ปูอัดถา
น้องมิวแก้ลูกแก้เอาโทรศัพท์ยับออกมาหาลูก
เอาบ่วงให้แม่กิน เออเอาบ่เอาดอก
หมอก็ฮ้อนถาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เออเอา
เนี่ยเอาออกยังเออนัดเอาเอาเอาไปเก็บเมียนนี่
เดี๋ยวมาก่อน
เอา
แม่
อันนี้ค่ะ
ให้เอานัดจานหนึ่งเนี่ย
คี
นี่
นี่จานหนึ่ง
เออนี่เก็บไว้ตัวนี้ของเจ้านี่ของกนัด อืม
ลงเลยลงเลย
แมวขีบลงเด้อ
เออเบิ้งแม่เอาลงให้เบิ้ง
แมวอยากได้บ่วงอยากได้บ่วงยาว
นี่พอดีฮอดเลยเนาะสนางทันใจเลย
เออเขา
เฮาเปิดเมียน
แม่นเขาเสียบไปไว้เนาะ
แม่อยากได้บ่วงยาวอันนี้
แม่น
เบิ้งเสียให้เด็กๆกินก่อนมะ
เอารถเอารถ
ไม่เอาบ่วงนี่เด้อ
โอเค
เอารถ
ลูก
แม่นดอกชีสบ่เออดอกชีส
เอา
เด็กๆเพิ่นมักกินฮอทดอก
กินเอาแม่คอยนะแม่ต้องขีบเลย
เอาให้เด็กๆกินก่อนเลยเอาเอาลงเลย
แม่น
อืมเป็นของที่นั่น
ตักให้พวกเพิ่นให้อิ่ม
พูนไป
เอาบ่พักเลย
ก่อน
เอาบ่วงพูน
ลูกเอาบ่พักเลยฮะ เอาแต่ร่อนเนาะ
เอา
ตั้งแต่ใส่ร่อนเออ
จะลงพากล่องสั่งแล้วนั้น
แบบเดียวเด้อลูกเด้อ
มาเลยจ้า
เห็นให้เด็กๆก่อนลง
เอออุ๊ย
อันนั้นไม่ได้ไม่เห็นให้ลูกน้องมิ้ว เอาบ่วงเขาคือได้ลายใช่ไหมคือซ้อมกลางบอกคนเดียว เบิ่งเขากัน ตอนนั่งอุ่นเขาพี่น้อง
แม่
ก็ใส่เงินนัดอันนี้
หึ
อารมณ์อะ
ลงก็ได้
ในการหากินเขาต้องโบกเนาะ แต่มันมากบุกมันโบก เก็บเจ็บโต้กันมา
ขามัน
อันตรายนะ
ขามันดิอะ
แต่มันห่อนก็ลูกล่นแล้วมันล่นแล้วมันล่นลูกไอติมเอาถ้วยนะมาดูไอติมถ้วยย่างถ้วยน้อยค่ะ
มันหล่น ถ้วยน้อยไอติม
อย่าพาลูกมันล่นแล้ว
มานี่ เอาพริก
บอถ้วยตัวกลางๆค่ะเออเออนั่นแหละมาลูก
ถ้วยตัวกลางนะ
ไม่เอาพริกแม่
เออแม่พี่ตั้งน้ำนี่เอาลูกตักสลายนี่
กับไปกับหัวมือลง
แม่มันเป็นละลาย
หมูสนางกับมาแวะลิ้นน้ำเด้อพี่น้องเพิ่นอยู่ทางหลังกล้อง
แม่
แม่สุกเลยเนี่ยแม่สุกแล้ว
กับเบาอ้วน ยัง
น้ำมันยังบ่ฟดซ้ำ
ยังยังลูกน้ำมันยังบ่ผดสุมเจ้าอันนี้ใส่ลายผดแม่ตักออกก่อน
แม่
ตักออกพอดีมันเกิงเลยกระซุก หมูย่างไป เอาคืออันนี้คือเอาเมียนอยู่นี่เขาไอ้นัดเนาะ
อ่ะ
กินกาแฟ
ตอนนั้นเราอย่างย่างเดี๋ยวลูกอ่ะผ้าหมอกจุ๊บไว้บัดนี้ใส่คามันทันน้องนะ
เอาหมดแล้วหันดอกค่ะ
เป็นคนอะไร
ยังจะมากินเบิดจะมา
มันคนละคนเนาะ
หมูย่าง
ใส่ใหม่ลูก
แม่หมูย่าง
ใช่ปะ
เขาเอามาหาอันพอดีครบเลย
หนักควรพร้อมบ่
แม่เขาได้ปูอัดวันนี้
เออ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 
กับฮันดอก ฮันดอกคือกัน
น้ำมันลง น้ำมันหล่นโผล่เนาะ
อืม
ปูอัด
อืมเอาน้ำมันลงค่ะ
ยืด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 อย่าเผา
มาเดี๋ยวจับมุนมันเตะ
อย่าเผามิ้วอย่าเผาลง
กินใส่อ่ำจะมุนมัด
กินสดๆดูจำเจียวนี่
กินข้าวสนางกันพี่น้อง
ลองกินสดๆดู
ใส่น้ำตาล
แซ่บหลาย
น้องทองใส่บ่
สดสด
ใส่บ่พระสิใส่
ไอ้ตึ๊กมาบ่ใส่
นะ
ก็ใส่
ใส่หนึ่งละ
ก็ใส่ก็ได้
นั่นแหละ ใส่บ่ไม่
ตึ๊กมาบ่ใส่จะไหนหวาน
หนึ่งละวาง
จะไหนเจ็บคอเหรอ
แจ่วเขาว่าเค็ม ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งแซ่บ
แซ่บ
ใส่บ่
แต่นี่มันจะได้อะไร
มานั่งกินดีเลยเออ
ใส่เบาเลยนะ
ขามันสุก จะเผามันยังหล่นอยู่
ยังบ่นะลูกถามมันนั่นน่ะก่อนลูก
ไปกิน
เด็กๆสารวนหิวขาวแล้วพี่น้อง
มามามา
คนก่อน กำลังพูดเมื่อกี้นี้นำอันนะขึ้นมา
เฮ้ยไม่ใช่ เรียกกำลังผลหลอกหลอกเขียวปีแล้ว เอ้า
กินกินกิน
หมื่นเลย
ขีบเมื่อเราขอยังจะเอาผักลง นี่ตกเลย บอกเก็บลูกแม่เอา
แล้วอันใหม่
ขาสุกก่อนพี่น้อง
ใหม่ลูก
ไม่ใส่
ไอ้บัดนี้
ไม่ใส่อันใหม่
ให้เอ้ยเอาใหายค่ะ
สุกเรียบร้อยอ่ะขีบเลยให้สนางขีบให้
เอาเอาเด็กๆเอา
เดี๋ยวขีบเลย
จีบได้ปะลูก
ได้ได้ เอาอันดอก อืมดอกชีส
ลูกคนดอก
เอาเอาเอา
นี่ใช่เลย
เอาลุงอยากได้อันดอก
เอาก่อนเลย
นี่นี่ยังลูก
ไม่เอาสองอันเด้อ
ยังละลายอยู่
ปูมิวมันขบกันได้ สองอันนะ
เอาลูกเอา
อยากได้ ปูสองอันมันบกครบ
เออ
ได้ชิดหน่อย ชิดหน่อย
กบอยู่ดอกนี่เอาไอติมนี่
เด็กๆมักกินฮอทดอก กินไหมน้องทองกินเลย
กินแล้วไหมนางทอง
กินเลย
นี่ไม่เอาเห็นอยู่อันหนึ่ง
ไม่ใส่ลูก
มันดอกนะ มาดิฮะ
ร่อนเอาแม่นี่ลูก
นี่ฮะ เอาฮะไพ่ชีจะกินแหละไพ่ไหนกินแหละ
เอาน้องไม่ซองให้น้องลูก
กินน้องโลด
พอเดียวยังเหลืออันหนึ่ง
เอาเอาเอา
ไข่ทองจานนี่ฮะ
อืม กินนะท้อง
เอานี่ทองเออตบสีอะ
ยกขึ้นขวดจะค่ะเออ ทองทองเอา
อืม มันใหม่แพงกันเนาะ
อืมเอาร่อนนี่
แม่
เบิ้งคลิปร่อนไหนมะ
นัดส่ง
อืม
เฮาบอยเฮาอย่าเผาเอาขวเต็มถ้วยเลยนะ เอากระเต็มถ้วย
อือฮึ
เออ
เฮ้ยจะแนวรถใหญ่พวกเป็นแนว
อย่าบ่เบิดเนาะ
เบิ้งเบิ้งทางแล้วตัดเบิ้ง
พอแล้ว ยันบุบด
พักยังบ่ได้ลง
เออเอา
เฮ้ยโรบอทตกมันห้อน
วันนี้ขอจะเอาผักลงเด้อ
กินผักบุ้ง
โปรดิวเซอร์อันนั้นร่อนไว้ต่างหากเนาะ ป้าห่อนเด้ห่อนเด้
คันลวกร่อนโดนแล้วมัน
ใครแต่บ่ได้กินใส่เตาเนาะ
อ่ะ ใส่เตาแห้งนะแห้งห่อนค่ะ
มากินนำกันเด้อจ้า น้องทอง
มาเด้อจ้าพี่น้อง
มากินน้ำมันฟองเด้อจ้าปลาลุงแซ่บๆจ้า
เขานางมาเลี้ยงเนาะ
พี่ป้านะอามากินน้ำกันด้วยจ้า
เป็นปลาลูกน้ำ เรื่องแม่สิเอานี่น้ำนี่ลงอีกนี่
แหม่น้ำน้ำแซ่บมันเนาะ
เออนี่บัดนี้
น้ำนัว
มาคอย
มันจังบอกแค่
จะเอาผักลงบัดนี้ฮะ ตั้งลูกแม่เอาผักลงก่อน
กิโลเนาะ
นี่
ส่วนตามเย็นของที่ลวกค่ะ
ถ้ากิโลที่ต้องห้อยกระดาษที่ตรงนั้นเนาะ
อืม
มันหมาไว้พักค่ะ
กินลูกกิน แต่แบบ
นี่ชีสสีขาว
ทางหลังกล่องนะ
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืมน้องทองน้องนัดบางพอแห้งเลย
มามาพี่น้อง
อดทนบ่
เอาเลยน้องทองเอาเลย
ป้าไม่มาทำก่อน
มันก่อนในตู้เดียว
เดี๋ยวนะป้าลูก
น้องกด
พอดีเบิร์ดมันก่อนเฮาเนาะ
ป้าขอน้ำก่อน
อืม
เบียกเลือก แก้วนึง
เหลือแก้วเดียวเขานางซ้ำให้เลย
อืม
ทุกวันผักของชุมหนึ่งละ มันหนักเสียบอยู่นี่
ฮะ
หนักจริง
ป้าขอแนะนำก่อนอีกก้อนหนึ่งค่ะไอติม
หนังนี้เลย
เป็นสาวขายเบียร์แล้วน้องนัดกับน้องทอง น้ำก้อนพร้อม พอได้เก็บหาเก็บซิปพี่น้องเลย
มานั่งมาหลินน้ำ
โอ้ย
มาหลินน้ำเลยเรียกกินดาดเนาะ
ฮ้อน
ลูกกูอีกโอ้ จะได้เฮ็ด
เอากันฮ้อน
ลูกเมียละติ
รอ
แม่รอดกับปวันก็จักสิมามื้อใด
พี่รอว่าสิมืออื่นแล้วเราวะ
อืมเป็ดเข้ามา
ละเมื่อวานนี่ก็ว่ามื้ออื่นได้
ยามวันนี้มืออื่นเรา
เขา
เอาซอส
มา
ดีดู
ใส่ซอส เอาไม่ถูกสิเอา
สดได้ไหม
เอานี่ลูกนี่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 
บ้านแม่เนี่ย
อืมเอาบัวกินเอา
โซ่กูอีก
มาสดปะ
ลูกจะเอาอย่าง
เอาสิเอาอันนี้
มาเลย
มามาไอ้ตักให้มาเอาตัวใด
ไม่ว่า
เอาผัก
ถูกอัดเออพักยังบ่สุกไอติม
นะ
มันลูกออกลูก
โลด
เอาต้นแหลมๆอันนี้ค่ะ แหลมแหลม
เบิดแล้ว
อ่ะ
แหลมแหลม
เออเอาพักหน่อย
เฮ้ย
มันเบิดแล้วถามมันสุกก่อน
กูเคยบอก
ข่อยเอาพักอันนี้เพิ่มอันนี้พัก
มันสุกกันโลก
เย็นเย็น อืมมันมันเบิดแล้วนะ
อืมกินมันเบิดก่อนจะในไข่มันร่อนหยึงได้น้องทองเลย
ไม่ขายแล้วบ่หายมา
แม่ทำจี้คือร่อนหนึ่งเลย
ห้าหนักปี
ขายเงินทางพัดเบิดซับ
ต้องหาสิ
บ่ได้ซื้อ
มันโตนี่ค่ะบ่ฮ้อนนะ
อืมนานฮอดเลย
มันมีน้ำแตะอยู่นี่ อ้าฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
สุดๆอืม แจ๊กอร่อย
เหือเป็นเหือ
บาด บาดเพิ่นนาวนี่ก็ปักไว้ประตูได้นี่ฮะ
แต่ก็หอมแต่ก็หนาว
อืม
เป็นพริก พริกพริก
น้ำหนาว
ปลาทุก
ชุกเลยที่อันนี้
คนยำหนาวไผ่เสือเสือขึ้นยาวไปเลย
ไม่ชุกระบะ
อ่า
ชุกระบะนี่
สุกแล้วแต่มัน
ห้องปสี่ปห้าแล้วกัน
อ่ะสาวนางน้ำ
ของปเกียมแล้วก็ห้องปหนึ่ง
ขอบใจน้องนัท
ห้องปเกียมห้องปสามปสอง
มันจะได้ชิจะได้ทราบ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
มี
โยเนียโยเนียเลยเด็กๆรวม
มีสี่ห้อง
แม่
กัน
คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบใจสาวนางพาแซ่บมาเลี้ยงหมูกระทะจ้าขอฝากส่องสาวนางพาแซ่บนี้เด้อจ้า
บ๊าย
บ๊าย
ลาไปก่อน
บาย
บายพี่น้อง
จ้าบ๊ายบาย